คราวนี้จะมาสอน นำไฟล์เข้าแอป NeKoha VPN อันนี้รองรับแค่ Android นะครับ หาโหลดได้ทาง Play Store ก็ชื่อตามนี้รูปตามนี้เลยนะครับ เป็นรูปแมว น่ารักน่ารักแบบนี้ ก็ให้ทุกคนกดติดตั้งกดเปิดได้เลย เข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ หน้าเปล่าๆแบบนี้เลย ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปคัดลอกไฟล์ หรือว่าใครที่เช่าไฟล์กับผมไปก็ไปคัดลอกไฟล์มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปก๊อปไฟล์สักครู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ คัดลอก ก็กลับไปที่แอปครับ หลังจากคัดลอกเสร็จ ก็ให้ทุกคนกดตรงรูปกระดาษมีรูปบวกนะครับ รูปกระดาษรูปบวกตรงนี้ กดหนึ่งที สำหรับคัดลอกนะครับ ให้กดตรง Import from Clipboard ตรงนี้นะครับ อันที่2 กดเข้าไปเลย แล้วรอสักครู่นะครับ ถ้าไม่เด้งขึ้นมาก็กดซ้ำไปอีกหนึ่งที ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ และเป็นรูปแบบ QR code นะครับ ก็ สแกน QR code ตรงนี้ได้เลย แต่มันจะนำเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเป็นสแกน ต่อหน้าเลยครับ นำเข้าจากแกลเลอรี่ไม่ได้นะครับสำหรับ QR code ผมแนะนำเป็นแบบไฟล์แบบนี้ดีกว่า อันที่2แบบนี้ ก็ให้ทุกคนติ๊กไปที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งทีนะครับ ให้เป็นสีเขียวๆกรอบสีเขียวๆแบบนี้ และก็ให้ทุกคนกดตรง รูป ไอเนี้ยครับ รูปอะไรบินๆข้างล่างเนี่ย สีเขียวๆด้านล่างเนี่ยครับ กลมๆเนี่ย กดเข้าไปเลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ของผมคนละซิมกันนะครับ อันนี้เป็นของ AIS ผมใช้ dtac ก็เลยไม่ติด แต่ก็มาสอนคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าให้เชื่อมตรงนี้ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่เชื่อมติดก็จะมีรูป ไอ้กุญแจอยู่ด้านบนหัวนะครับ ตรงด้านบนตรงรูปสัญญาณมีรูปกุญแจอยู่ครับผม ก็คือติดแล้วนะครับ ก็ไปลองโหลดทำตามดูนะครับ แอปดีนะครับสำหรับแอป NeKoha สามารถเปลี่ยนโทนสีเปลี่ยนตั้งค่าอะไรได้ หลายๆอย่างครับผม ก็ เป็นแอปดีแอปหนึ่งเลยครับผม ก็ไปทำตามมาได้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม